เส้นเนี่ยรู้เปล่าอะไร
รู้เปล่า เส้นอะไรครับ
ไอเนี้ยเวลาตัวแม่เขาไข่นะ เขาจะต้องมองหาที่ที่เขาจะไข่ไว้ก่อน อย่างเช่น พวกแนวปะการัง แนวโขดหินต่างๆ พอเขาได้ที่ปุ๊บเขาจะเอาตัวดิ่งลงไป เพื่อปล่อยไข่ออกมาทีละฟอง โดยที่แต่ละฟองก็จะมีเส้นใยตรงนี้ยึดกันไว้ ให้ฟองทุกฟองมันติดกัน เขาจะได้ไม่หลงฝูง
อ๋อ
อันนี้คือแตกละเอียดแล้วครับ
อันนี้
แตกละเอียดไปแล้วนะครับ อะไรจมน้ำ อะไรหายไปไหนแล้วเอาไหน เอาไหนครับ
มันฟักแล้วลูก
มันออกไปไหนออกไปว่ายน้ำในทะเลไง
ออกไปว่ายน้ำแล้ว
ไข่โต๊ะยังไม่แตกไหนไข่ยังไม่แตกครับ
แต่ไม่ได้